หัวข้อต่อไปก็คือราคาซื้อที่ได้มานะคะ ราคาซื้อที่ได้มานะคะ เราต้องกดลงมาที่แถบข้างล่างเลยนะคะ ราคาซื้อที่ได้มาก็ใส่ไป 50,000 บาท เพราะโจทย์กำหนดมาให้เราเท่านี้นะคะ แล้วหัวข้อต่อไปนะคะ เป็นมูลค่าสินทรัพย์ก็ 50,000 บาท มูลค่าสินทรัพย์เราก็ใส่ 50,000 บาทนะคะ แล้วก็หัวข้อต่อไปนะคะ วันที่ซื้อวันที่เริ่มคำนวณนะคะ วันที่ซื้อวันที่เริ่มคำนวณ ให้เปิดไปดูที่หน้า2ค่ะ หน้า2วันที่ซื้อวันที่เริ่มคำนวณนะคะ 01 01 2 2557 วันที่เริ่มคำนวณนะคะ 01 01 เด็กๆ 2558 นะคะ แล้วก็วันที่ซื้อวันที่เริ่มคำนวณวิธีการคำนวณเส้นตรงความถี่เดือนละครั้ง วิธีการคำนวณค่าเสื่อมเส้นตรงก็คือเลข 1อยู่แล้วนะคะ ความถี่เดือนละครั้งก็ตัว M อัตราค่าเสื่อม โจทย์ให้มาอัตราค่าเสื่อมคือ 20% นะคะเราก็ใส่เข้าไปนะคะ 20% กดแท็บ ราคาซากก็1 บาทอยู่แล้วเนาะค่าเสื่อมสะสมก่อนวันเริ่มคำนวณ 10,000 บาทลงมากรอกค่าเสื่อมสะสมก่อนวันเริ่มคำนวณ 10,000 บาทนะคะ หมดแล้วกรอกครบหมดแล้วสรุปข้อมูลการเพิ่มข้อมูลในสินทรัพย์นะคะ สรุปหน้าที่1เราจะกรอกรหัสสินทรัพย์ ชื่อสินทรัพย์นะคะ เป็นสินทรัพย์ของแผนกไม่ระบุ ใส่รหัสบัญชีเดบิตค่าเสื่อม เครดิตค่าเสื่อมสะสม ใส่ราคาซื้อ ใส่ราคาซื้อ ค่าใช้จ่ายราคาซื้อที่ได้มามูลค่าสินทรัพย์ หน้า1ใส่เท่านี้นะคะ พอไปหน้าที่2หน้าที่2จะลงมาใส่ที่วันที่ซื้อ วันที่เริ่มคำนวณ แล้วก็อัตราค่าเสื่อมนะคะ แล้วก็ค่าเสื่อมราคาสะสมก่อนวันเริ่มคำนวณ จบเราจะบันทึกแค่2หน้า เสร็จแล้วเราก็กด F10 Save พอเซฟปุ๊บเราก็ออกมาดูในรายการนี้ เราก็จะมีค่าเสื่อมเกี่ยวกับฐานข้อมูลในสินทรัพย์นะคะ เสร็จแล้วนักศึกษาก็จะสามารถทำการบันทึกข้อมูลดึงข้อมูลได้ตามปกติ จบการคลิปอธิบายการสอนในหัวข้อที่ 2.4 ค่ะ